สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้เรามาทำข้าวเหนียวแดงกันค่ะ วัตถุดิบในการทำข้าวเหนียวแดงของเราวันนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยข้าวเหนียวค่ะ วันนี้เราหุงข้าวเหนียวนะคะ เราหุงข้าวเหนียวสองกิโลกรัมค่ะ ชั่งน้ำหนักตอนสุกแล้วนะคะ ส่วนนี้เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าวเจ็ดร้อยกรัมค่ะ กะทิสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ น้ำตาลทรายของเราอีกหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ตอนนี้เรากำลังต้มให้น้ำตาลมะพร้าวละลายนะคะ เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวเราแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เราเอาหนีมดค่ะ น้ำตาลมะพร้าวเริ่มละลายแล้วนะคะ ตัวน้ำตาลมะพร้าวนี้จะหอมมาก หอมหวานค่ะ เราใช้น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งร้อยกรัมเพื่อให้เกิดความหวานแหลมอีกนิดนึงค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลและกะทิของเราจะเข้ากันดี แล้วก็มีความข้นขึ้นเล็กน้อยค่ะ ไม่เล็กน้อยค่ะ เอาข้นจนเกือบเหนียวนะคะ พอน้ำตาลของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวเหนียวของเราลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยทั้งหมดนะคะ เป็นข้าวเหนียวที่เราหุงเองด้วยหม้อหุงข้าวนะคะ เราไม่หุงให้นิ่มมาก เพราะว่าเราชอบข้าวเหนียวแดงที่เป็นเม็ดๆอยู่นะคะ ถ้าใครชอบข้าวเหนียวให้นุ่มๆก็ เวลาหุงก็ใส่น้ำเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ ส่วนของเราประมาณนี้ค่ะ เราก็จะทำให้ข้าวเหนียวแตกๆนะคะ แตกเป็นเม็ดๆแยกกันนะคะ ความหวานจะได้หวานหอมเท่ากันทุกเม็ดค่ะนี่นะคะ ข้าวเหนียวของเราก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้ค่ะ เราหุงเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักมาใส่น้ำตาลที่เราเคี่ยวเลยค่ะ น้ำตาลกับกะทินะคะ เราก็จะมายียีให้เขาแตกเป็นเม็ดในกระทะที่เราเคี่ยวน้ำตาลเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบเตยค่ะ จริงๆแล้วใส่ต้องใส่ตอนที่เราเคี่ยวน้ำตาลนะคะ บังเอิญว่าคุณยิ้มเป็นคนขี้ลืมค่ะ เตรียมใบเตยไว้ก็วางอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ เราก็ใส่ตอนนี้ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาหอมเหมือนกันค่ะ สำหรับใบเตยใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟค่ะ ให้น้ำตาลกับข้าวเขาพักตัวนะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ ข้าวเหนียวของเราก็จะขึ้นอืดขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ หลังจากที่เขาอืดได้ที่แล้วนะคะ เราสามารถสังเกตได้ค่ะ อาจจะมากหรือน้อยกว่า สิบ นาทีก็ได้ค่ะ ให้เราสังเกตด้วยสายตาของเรานะคะ นี่คือเราปิดไฟนะคะ ให้ข้าวเหนียวอืดขึ้น เขาก็จะอืดขึ้นค่ะ พอเขาอืดได้ที่แล้วเราก็จะเปิดไฟเคี่ยวต่อเลยค่ะ พอใบเตยหอมแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักออกนะคะ ข้าวเหนียวของเราก็จะเม็ดสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ยังเป็นเม็ดอยู่ เพราะว่าเราไม่ได้หุงให้เละนะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวเราติดกระทะนะคะ เดี๋ยวทำให้ก้นกระทะไหม้ได้ แต่นี้เราก็ตักใบเตยออกแล้วนะคะ คนไปค่ะ อย่าให้ติดกระทะ แต่ว่าไม่ติดแน่นอนค่ะ คุณยิ้มมั่นใจค่ะ มั่นใจในฝีมือการคนค่ะ คนและเคี่ยวนะคะ กะทิที่เราใช้วันนี้นะคะ เป็นกะทิหอมๆนะคะ กะทิที่เป็นแบบเทียนอบค่ะ กล่องสีชมพูนะคะ หอมมาก จากนั้นเราก็จะใส่งาโรยลงไปค่ะ เมื่อข้าวของเราเริ่มแห้งเหนียวข้นขึ้นนะคะ งาจะเป็นงาขาวหรืองาดำก็ได้นะคะ ใครชอบงาดำก็ใส่งาดำผสมกับงาขาวลงไปได้ค่ะ หรือจะเป็นงาดำอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ส่วนสำหรับเราชอบทั้งสองงาค่ะ งาสองดำสองสีนะคะ สีดำสีขาว แต่ว่าเรามีสีขาวเราก็ใส่งาขาวอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ส่วนเรื่องของความหวานนะคะ ถ้าใครชอบหวานน้อยก็ลดน้ำตาลลงก็ได้ค่ะ ครั้งนี้เราใช้น้ำตาลมะพร้าว เจ็ดร้อย กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ กะทิ สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือ หนึ่ง กล่องค่ะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ควันมาแล้วค่ะ แต่ไม่ได้ไหม้นะคะ คือเขาเตรียมตัวจะได้ที่ค่ะ กำลังจะแห้งนะคะ ถ้าเราไม่คนตอนนี้คือไหม้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนสุดท้ายนี้เราจะลดไฟลงนิดนึงค่ะ แต่ยังไม่ไหม้นะคะ นี่ ข้าวเหนียวแดงหอมๆหวานๆเลยค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เราปิดไฟแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนต่อไปก่อนค่ะ ให้เขาเย็นตัวลงอีกนิดนึงนะคะ แล้วไม่ให้เขาติดกระทะ เพราะว่ากระทะยังร้อนอยู่ค่ะ ไม่มีติดกระทะค่ะ เพราะว่าเราคนคนตลอดเวลา สีแดงสวยเลยนะคะ ใช้น้ำตาลมะพร้าว ใครอาจจะบางคนชอบแดงกว่านี้อาจจะใช้สีน้ำ เป็นน้ำตาลปี๊บน้ำอ้อยอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าสีเขาจะเข้มมากขึ้น กว่ากว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเทใส่ถาดเลยค่ะ มาตักใส่ถาดนะคะ ตักใส่แม่พิมพ์ของเราค่ะ วันนี้เราใช้ถาดนะคะ พิมพ์ของเรา บางคนอาจจะใช้ถาดสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ จะได้ไม่ ไม่ต้องเสียดายตรงขอบมันนะคะ ที่มันเป็นชิ้นไม่เท่ากัน เพราะว่าอันนี้เป็นถาด เรามีถาดเราใส่ถาดค่ะ ถ้าเป็นถาดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นสี่เหลี่ยมทุกด้านทุกมุมค่ะ ก็จะสวยๆ โรยงาเข้าอีกรอบนึงค่ะ เราก็จะทิ้งไว้สักครู่ให้เขาเย็นตัวลงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นค่ะ ให้เขาแข็งตัวมากยิ่งขึ้น ใช้ช่องธรรมดานะคะ ไม่ต้องช่องฟรีซนะคะ หลังจากออกมาจากตู้เย็นนะคะ เขาก็จะมีความแข็งขึ้นเล็กน้อยค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากค่ะ สีแดงประมาณนี้เลยค่ะ ข้าวเหนียวแดงของเรา เนี่ยก็จะแข็งๆนะคะ ป๊อกป๊อกป๊อกเลย เดี๋ยวเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นตามต้องการเลยค่ะ อันนี้เราแค่กดนะคะ เราไม่ได้กรีด เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนถาดของเราจะเป็นรอยนะคะ แค่กดกดกด กดตามน้ำหนักมือของเราค่ะ มือเราจะรู้ว่าเราไม่ได้กรีดถาดนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวทำให้ร่องลึกนิดนึงจะได้ตักง่ายค่ะ จากนั้นเราก็จะตักใส่กล่องที่เราเตรียมไว้ค่ะ สามารถแพ็คขายได้เลยนะคะ แต่ตัวนี้เราแพ็คและกวนไว้เพื่อไปทำบุญค่ะ เราทำเป็นกล่องๆนะคะ กล่องเล็กๆน่ารักนะคะ นี่เลยค่ะ อันที่เป็นเศษๆแบบนี้ที่เราบอกว่าถ้าเป็นถาดจะมันมันจะเป็นเศษแบบนี้ แต่เราสามารถตักไปรวมๆให้เป็นก้อนได้ค่ะ เพราะว่าเรามีกล่องเป็นรูปสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว เราสามารถตกแต่งได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นถาดสี่เหลี่ยมคือเราไม่ต้องมาตกแต่งอะไรนะคะ เราตักใส่พอดีพอดีเลย แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ สวยเหมือนกันค่ะ นี่ ข้าวเหนียวสังเกตดูข้าวเหนียวของเราจะยังเป็นเม็ดๆเรียงสวยเลยนะคะ เวลา เวลาเคี้ยวจะมีความกรุบกรอบเล็กน้อยค่ะ มีความแข็งของข้าวเหนียวที่โดนซึมซับด้วยความร้อนและน้ำตาลที่เราเคี่ยวค่ะ เขาก็จะเป็นเม็ดและมีความแข็งนิดนึงไม่ใช่กรุบกรอบนะคะ ความแข็งไม่ใช่ความดิบนะคะ เป็นความแข็งธรรมชาติของข้าวเหนียวแดงค่ะ บางคนอาจทำแบบนุ่มได้นะคะ แต่เราชอบแบบนี้แหละ แบบยังเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ อร่อยดี ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำข้าวเหนียวแดงของเราง่ายๆหอมหวานอร่อยเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ